สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ มีโรตารี่นะคะโรตารี่2เมตร20นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ตัวนี้มือหนึ่งนะคะ สภาพสวยเดิมเลยนะคะ ของค่ายสยามสโตล่านะคะ ตัวนี้หัวเกียร์ใหญ่นะคะ เฟืองใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 63,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 63,000 นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ตัวนี้ใช้ได้กับ 50 แรงขึ้นไปนะคะ 50 55 รุ่น M MU หรือรถไถฟอร์ดนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หากสนใจสามารถกด โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่ากด add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานี หรือว่าจะเป็นช่อง Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ